แฟนใครอ่ะน่ารักนะเนี่ย
น้องพายของพี่ดวง
อ๋อนี่คิมค่ะที่พายเคยบอกว่าเคยจะมาฝึกงานนะคะ
โอ้ แล้วยังไม่มาล่ะ สวัสดีนี่พี่ดวงเองอย่าเกรงใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี ที่เนี่ยอยู่กันไม่กี่คนน่ะเหงาเหงา พี่ดวงก็ได้แต่ตั้ง status โสดนอกเหงาใน เศร้าใจไปวันๆนึกได้ฮะ น้องพาย โทรหามีนาด้วย บอกว่าวันนี้ จัดอาหารชุดใหญ่ใหญ่กว่าต้อนรับหนูอีก พี่ดวงขอทำธุระแป๊บนึงนะ คิมหันบูรณพันธ์ เด็กเกษตร
เฮ้ยทำอะไรอะคิมหุยอย่าถอดนะ น่ารักดีออก
ใส่วิกเนี่ยนะพายล้อเล่นเหอะ
อ่ะ ทำไมอะ น่ารักดีออก <laughs> น่ารักจริงๆนะ เพื่อแน่นะใส่ให้พายหน่อยนะคนเดียวนะเพื่อพายนะ
คิมทำให้พายได้ทุกเรื่องอยู่แล้วอะทำไมพายต้องมาบังคับคิมเรื่องนี้ด้วยอะ
ก็คนอื่นเขาเห็นกันแล้วว่าคิมผมยาวอะอยู่ดีจะถอดออกมันตลกปะ
ตลกดิตลกอยู่แล้วอะพาย โดนแฟนจับใส่วิกรักษาภาพเนี่ย
ไปเรื่องนั้นอีกแล้ว
ก็หรือว่าไม่จริง พายพยายามบังคับให้คิมไว้ผมยาวมากี่ครั้งแล้ว
แล้วคิมเคยทำให้ปะล่ะ
พายอะ ชอบบังคับ
มันก็ไม่ต้องรักดิ
<laughs> สวัสดี คิมจ๋า เมื่อกี้เนี่ยนะ พี่ดวงแอบไปดูใบสมัครฝึกงานของน้องคิมมาได้ข่าวว่าน้องคิมอ่ะเป็นเด็กเกษตรใช่ปะ เพราะฉะนั้น ปาร์ตี้เย็นนี้เนี่ยนะ พี่ดวง จะจัดหาของพิเศษ เพื่อให้น้องคิมเป็นพิเศษ น้องคิมอยากได้อะไรบอกพี่ดวงมาเร็วๆเร็วๆบอกมาออกมาเดี๋ยวพี่ดวงหาให้พี่ดวงหาให้
เปลือกหอยค่ะเปลือกหอย คิมเขาชอบเปลือกหอยมากโดยเฉพาะอันที่หายากๆอะค่ะ
ถูกที่ถูกเวลาโอเค
โอ๊ย
เฮ้ย
ไปเมษาบ่อนี้อิ่มแล้วล่ะไปบ่อนู้นกัน เมื่อกี้เขาให้พี่เอกมาส่งนะ ของมันเยอะอ่ะ
คนรู้จักทั้งจังหวัดทำไมต้องพี่เอก
หึงเหรอ
ใครหึง เราเป็นอะไรกันเหรอทำไมต้องหึง ฮะตัวเธอ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไม่ไหวแล้วอะ
เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เมษา
น้องเขาเป็นยังไงบ้างอะ